ช่างอยากจะเป็นแมวบ้านนี้ใช่ไหม หรือว่า เล่นขำๆ อ่ะ หลอด มาเดี๋ยวทำให้หลอด เมียว หาที่ปลอดภัยละมั้ง เจ็บขาอย่างเงี้ย เจ็บขาใช่ไหมลูก ฮะ ชื่ออะไรดี จะได้เรียกง่ายง่าย อยากมีชื่อไหม อยากมีชื่อไหมคะ ตัวเมียปะวะ <laughs> ถามก่อน <laughs> ไม่ได้ดูอะไรเลยแมวจร หรือเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย เออ อุ้ย ตกล่อง เออ อ่ะ เดี๋ยวขอดูเพศก่อน ข้าไปซะละ น่าจะตัวผู้แหละ เห็นแล้วนะ <laughs> เห็นไหมคะทุกคน ไป แมว ขึ้นชื่อว่าแมว ของเล่นดีๆไม่เล่น เป็นเรื่องธรรมดา ของเล่นหลอดค่ะ ถุงค่ะ กล่องค่ะ มันย่อมเป็นเช่นนั้น ไป ของเล่นแมวตบ ชบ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  ชบชบ เบื่อแล้วเหรอ เบื่อแล้วเหรอ มันโคตร จ้ะ บ้านเรามีหญ้า เพราะเราเคยเลี้ยงแมว ตอนนี้เราเอาแมวไปปล่อยต่างจังหวัด จ้ะ ของเล่นแมว แล้วก็กิน ปวดขา แมว ชีวิต ไม่รู้จะทำอะไร ทำอยู่ 2-3 อย่าง วันหนึ่ง เธอเด้อ แมวหางก้วน ไอ้จอมกวน ตั้งชื่อไม่ออก จอมกวน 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 กวนกวน กวนเอ้ย กวน ฉันชอบชื่อนี้เหรอ หูตั้ง <laughs> ฉันชอบชื่อหูตั้งเหรอ หูตั้ง กวนกวน หูตั้ง หูตั้ง อ่ะ มีเสียงตอบรับด้วย อ่ะ เรียกหูตั้งก็หูตั้ง ชอบชื่อนี้เหรอ หูตั้ง เออ จะให้ชื่อหูตั้งจริงเหรอ มันไม่ใช่แมวเรา เราก็ต้องเรียกอย่างนี้แหละ ส่วนแมวเราค่อยว่าไปอย่างเนาะ ชื่อเพราะๆหน่อย ขอแคปหน้าจอ ถ่ายรูป แชะ เมียว แชะ เมียว แชะ แชะ เขาบอกกลับกล้องช่วยได้ไหม กล้องเราก็สูงซะด้วยสิ